เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว สวัสดีครับแฟนคลับ FC ผู้ที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ
ครับผม
แกล้งลูกอีกแล้ว
เดี๋ยว
ฮะ
ตั้งแต่อยู่มืออยู่หนองหงอาบมือแรกแล้วก็สิฮอดหนองหงเลยก็ แก้สิอาบ
สิไปอาบน้ำหงอีกที
แมน
โอ
ห้องหมู่บ้านบ่ได้สู้น้ำเลย
ไอ้มึงอีหล่ะ
เว้ยหมู่บ้านเขาสู้อยู่ไหนยามมื้อเช้า
อีหล่าไอ้มึงดู โอ
ตอน้นี้ต้องครบหอดหนองหงไปอาบหนองหง
อาบน้ำหงทีเดียว
แมน อันนี้เรื่องจริงนี่บ่ได้ตัวนี่
นอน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 ขนาดนอนอีหล่านอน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  นอนนอนนอน
จอดตากแดดแท้
ยังว่าเพิ่นแม่บ่ไปเขาอัน
พุ่นไปจอดในโฮมเนี่ยพ่อพุ่น
โฮมพุ่นแม่หลวง
มันเหลืออีกขั้นหนึ่ง
ถอยไปห่มถอยไปห่ม
แม่น เพิ่นแม่เขาถอยไปโฮมพุ่นแม่ยังอีกจ่องสองจ่องพุ่น
ทุกปีวิเวกคักแต่ยังได้
เอาเดี๋ยว
มีอย่างวะคือยังมีคนละถุงสองถุงสามถุงวะ
อาบน้ำ
กูคือผู้ไทยบอกกูไทยมึงเจ้าคือไทย
เอา
โอ้ยเขาจะได้สองคลิปเลย
เอ้า
บ่มีเจ้าไทยข่อยมันสิไทยเดี๋ยวนี้
ว้า
พอกันใส่คือยังบ่มีถุงคือเขาสองถุงสามถุง
แล้วว่าได้ไปน้ำเฮา
คือว่าโซ่ลูกเจ้าไปอาบใน
แล้วสิยังรอ
ว่าลูกบอกว่านอน
โอ้ย
โอ้ยไปเนี่ยไปเนี่
ก่อนลูกวะ
มันถ้าได้ครบอาทิตย์
ยก็สิบ่ได้อาบ
โอ
อยู่ไหม
เออ
ที่อาบแต่ไหนมันท่านครบอาทิตย์อยู่
้
อันนี้อยู่
อีนี่ท่านครบเดือน
เหลืออีก3 มื้อพุ่นเออนี่มันท่านครบเดือน
บอกว่าท่านครบบอกท่านครบเที่ยว กับน้องหงอย่างนี้ได้ไทยไอ้ได้อาบ
เอ้ามัน ติดไปว่าห้ามอาบน้ำในวัด
เดินทางไกลครับ
โอ้ ย
ไปเอาเสื้อผ้ามาอาบไอ้ยังค่อยนอนเดียวกินยา
เออเดี๋ยวไปถ่ายคลิปก่อน
โอ้ยอ่อนก็ต้องได้อ่อนก็ได้หรอก
ทายจังไหนแต่ทายเจ้าคือเมียฝรั่งกับเราคนเบิ่ง
อีหลีอีหลีเจ้าคือคุณนายฝรั่งอีหลี ยายแก้ม เจ้าคือคุณนายฝรั่งอีหลี
บ่ฮู้จักกับเจ้านี่ติ ฮัลโหลเลยเด้อนี่ แต่ว่าเจ้าเป็นมาดามไหม
เออ
จีมาดำ
หน้าตาคือมาดามอีหลีได้
มาดามบ่แม่นมาดามมาดามมาดาม
เอาสิเอาสิเอา
มาด
ให้สิไป
สิ
ำฮะ
หาใบคน
ข่อยติดต่อ
มา
เป็นมาดาม
ฝรั่งให้เจ้าเอาบ่
บ่
เอาบ่
พี่น้องมึงติล่ะ
อีหลี
เออไปบอกน้ำเขาว่าเปลี่ยน
มึงอัน ฉากหลังเป็นดอกไม้สีเหลืองๆอุ้ยพุ่นน่ะ
ฝรั่ง
ฉากหลังเป็นเม่มแล้ว
<laughs>
เจ้าก็ว่ายืนซื้อนี่พอดี
เนาะสากหลังเป็นเมฆไหมว่าโอ้ปักยัง แบกเก้าเขายังงามมา
ไอ้มึงเป็นบ้าน อุ้ยแม่บิลี
ฉากหลังฉากหลัง
อุดลูก
โอ้ฮอดีกันรอกันเว้ย รอย้อนสากหลังก็ฮอดีไหม
VIP พุ่นเด้อไปพุ่น VIP
<laughs> VIP รีสอร์ท
เจ้าว่าบัง
พี่ไอพี่หรือ
ห้องนอนจะได้จัง VIP
พี่ไอพี่รีสอร์ท
คอนโด
24 ชั่วโมงมันได้เปิด24ชั่วโมง
เดี๋ยว
เหมาะสำหรับคนดังเลย
ตัน มันคือจากนอนรีสอร์ททำกัน
เดี๋ยว สนใจจังหน่อยบ่
ตันตัน ตันสนใจนอนหนีวะ
พี่ไอพี่รีสอร์ท
ตันจะไปยืนใกล้เลย
ตันไว้ มามามา
วันนี้ในห้องน้ำ
เดี๋ยวโอ้นี่
มันอยู่ใกล้สนอบ่นี่
VIP รีสอร์ทเดี๋ยวจะพึ่ง เจียวโฟ
โอ้จะยอมปก
เอา
ที่แรกว่าสิไปเช่ารีสอร์ท
แม่
เห็นรีสอร์ทแล้วคนนอนในรถคือเก่าล่ะข่อยว่า ฮะเด้อพี่
โอ้ยรีสอร์ทอยู่นี่เองอยู่ตั้งนานนี่
ที่แรกว่าสิไปเช่ารีสอร์ทนอนบ่โอ้ยนอนในรถนี่แหละข่อยว่าดีแล้ว
อุ้ยห้องเดียวห้องบักใหญ่พุ่นเด้
ก็สิใหญ่ปวดดอก
ผู้สนใจจังหน่อยแน่ติ
แต่เราบอกว่าไปทาง
บ่
เดี๋ยวเดี๋ยว
โลกว่ามันจะเป็นมีฝักบัว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
ข่อยไม่อยู่ทางมีก่อนมานี่
ข่อยมักนอนน้ำดินกินน้ำหยาไหม
ป้าดห้องรีสอร์ทเจ้าใช่มั้งที่แถบนะยายแก้ม เจ้ามาเสาร์ที่ย่ำไหนนี่รีสอร์ทเจ้าไหม
นี่สอนนี่ฮอด
เอ อ
ว่าข่อยมักนอนน้ำดินกินน้ำหยาพี่
อุ้ยไอ้กำลังนอนน้ำดินกินน้ำหยา
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้บ่นอนดอก
ลงไปในกลุ่ม
นี่ผมมีดินผมมีหยาด้วยนะ
หมอลำเงินล้านหน่อย
ลองไหม
โอ้ขอยบ่กล้าลงไว้ข่อยย้านเขาจะ
ลงไปในกลุ่มหน่อยบอกว่ามีรีสอร์ทติดเวทีเลย
รีสอร์ทฟรี
เปิด24 ชั่วโมงว่าจัน
หนาเนาะ
ป้าเขายังไปเบิ่งกันลูกท่านจะเข้าไปคลิปมันมา
โอ๊ย
น้ำก่อน
ไปสภาพนี่น่ะ
บ่เพิ่นบอกว่าไปทางโลกขั้ว
ไปเพิ่นก็เห็ดดีแท้ฮอด
ของน้ำมันสิมีฝักบัวแต่นี่มันเป็น
ฮอดเพิ่นก็เห็ดดีแท้
โรตีสายไหมตัวนี้
รถดีว่ะ
บ้านก็ยังอยู่อินเดียเนาะ
เออ เออ
ยังอยู่อินเดีย
เออคลิปนั้นเนาะที่เขาพากไหม
แต่ว่า เธอคลิปที่เขาผ่านให้อินเดีย
เออ โบ๊ะบะโบ๊ะบะเลย เนี่ย
ไปเฮ็ด
โบ๊ะบะโบ๊ะบะ
ไปแล้วเฮ็ดยัง
เลยทีเดียวเชียว
พ่อไปไปเอ้ยคลิปเขาไม่ได้หอดอยู่
โอ๊ย
แต่พ่อสนบอกว่าถ้าไปทางโรงครัวห้องน้ำจะดีมีฝักบัวนะครับแต่ว่า
บอกไปสั่น
ห้องน้ำจะดีมีฝักบัวทางโรงครัวน่ะ อีกอย่างหนึ่งแล้วก็ได้ของติดไม้ติดมือมา แต่ว่าเพิ่นคือเปิดเพลงมา
โอ้
ครับเคยว่า อันนี้ละเคยว่า
<laughs>
เมื่อดองน้ำดอก เดี๋ยวอาบน้ำก็ว่าแม่นอาบได้มาที่นี่พากันเป็น
ปิดเพลงแล้วปิดเพลงแล้ว เนี่ยครับสวยอย่าเดินเข้าไปนะข้างหลังโอ้ยขอบคุณครับ
เหรอ
โอ
โอ้ย้
ย
วายุว่ะ
ว่าอยู่มองนี้มันห้องน้ำตัว
พอแล้วว่าเป็นมองสีดัง
ห้องผู้ชายอันนี้ห้องผู้หญิงพุ่น
เจ้าเบิ่งของผู้ยิ่งอยู่พูด ไปผู้เดียวเลยเจ้า
เออ สิมาเข้าห้องผู้ชายเฉยเลยเออ
ไปผู้เดียวปาก
เดี๋ยว
โทรศัพท์ไปบ่
บอมันมีฝักบัวด้านหลายจะไปเอามันแนวสีดัง
โอ้ยปักบัวน้อยตัวนั้น
แปลงฟันเนาะ
เอา
ปักบัวน้อยตัวนั้น
ไอ้แก้ม
บัวหน่อยฮะ
ฝากโทรศัพท์ไปกับเจ้าน้ำเนี่ย
โอ๊ย
ถ่ายคลิปน้ำเด้อ
บอ ว่า
ถ่ายคลิปให้น้ำ
มันยังบีพี่บ้า
<laughs>
เอาไปแบบผู้ใดสิเขา
ไหนซื้อบีเขาก็ได้
เออไอเขาก่อนก็ได้
เอาฝากเพื่อนไปทางเนี่ย
โอ้
ฝากไปทางเนี่ย
ถือ โทรศัพท์ไปเนี่ย
โบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้า
โอ้
เอาครับคลิปนี้เดี๋ยวต่อคลิปครับเดี๋ยวขอเข้าห้องน้ำอาบน้ำกันครับพี่น้องครับสวัสดีครับไปแล้วครับทีมงานครับหลังจากอาบน้ำแล้วครับพี่น้องครับ แต่ละคนครับ รวมถึงซีบีน้ำครับนี่ครับ ลุยครับลุยลงทานครับนี่ แต่ละคนครับพี่น้องครับ ไปลุยลงทานครับ ไปพี่น้อง หลังจากอาบน้ำแล้วครับ ไปติดตามครับไปติดตามคลิปนะครับว่าลุยลงทานแล้วสิเป็นยังไง ติดตามคลิปครับพี่น้องครับ ทีมงาน นำโดยพระเอกฮอดดี้ พระเอกตัน พ่อพญากันไส้ นางพญาแก้มสกาวเดือนมาดามเฮาครับ รวมถึงเซียบีครับ บุกลงทานครับ เอาติดตามคลิปต่อไปครับพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้สำนี้ครับฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ดันช่องซีบีถึงแสน Subscribe ครับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ
ท้ายคลิปนี้ครับพ่อโจกับอุ๋งอิงอยากขอฝากลำเพลินออนไลน์ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เสด็จปีนี้ยันปีนาครับเข้ากลุ่มได้เลยครับพี่น้องครับ9วัน9คืนราคา
999 บาท
999 บาทครับพี่น้องครับศิลปินรับเชิญก็มี
พี่แม่นมานี่วัน
พี่แม่นมานิวันสีมายอนวันวันใส่จุดเพชรฟอน
ก่อนหวานหวานค่ะพี่น้อง
พระเอกอินซี่อีสานเก่าครับพี่น้องครับพี่แม่นมานิวันครับตอนนี้ยังหนึ่งมาแรงนะครับยังเป็นศิลปินหนึ่งมาแรงในประเทศไทยในตอนนี้เลยนะครับ cover ยืนนี่มันเขายืนมองไม่น้องกับอีกคนหนึ่งครับ
ลุงเพชรละกาแม่เดือนเพ็ญอำนวยพรค่ะ
อีกผู้หนึ่งครับพี่เวสรัตน์ งวดที่แล้วเป็นว่าเซนสุเพชรงวดนี้พอสีมาเห็นอย่างให้พี่น้องเมืองครับแล้วก็อีกคนครับเดือนเพ็ญอำนวยพรมืออ่อนๆฟอนหวานๆ
พรหวานหวานฟังเพลงฟังลำเพลินไปน้ำกันค่ะ
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับพี่น้องครับถ้ามือใดบ่มีศิลปินรับเชิญราคา
ต้อนรับปีใหม่ค่ะ 190 บาทค่ะ
119 บา
119 บาท
ท หยอกหยอกราคา119 บาทนะครับวันไหนที่ไม่มีศิลปินรับเชิญวันไหนที่มีรับเชิญก็คือ129 บาท
129
นานซื้อบัตรจองตั๋วได้ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจ
เพชรบ้านแพง
เงื่อนไขเดิมบัญชีเดิมครับขอกำลังใจเด้อพี่น้องครับ
แต่ก็อย่าลืมนะคะพี่น้องวันที่ 26 ปล่อยเพลงน้องอุ๋งอิงลำเพลินโอ้ยน้องอุ๋งอิงลำเพลินเอาเชียวไปใส่น้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงกับผลงานเพลง ยืนหนึ่งนะเขายืนเมาแม่น้องค่ะฝากติดตามเด้อค่ะแล้วก็ฝากเชียร์แล้วก็ฝากดันให้หลานเด้อ
วันที่ 4 เพลงพิวัตร เอาบอแฟนสิเป็นให้วันที่26อุ๋งอิงเพชรบ้านแพงแต่ว่าพี่น้องครับแล้วก็เราจะโชว์ใหม่ปรับโชว์ใหม่3เพลงรวดนี่ปรับแล้วเพลงอุ๋งอิงอีก ยืนนึงไหมเขายืนมองไม่น้องรวมหมดเป็น4เพลงหมดเลยครับช่วงคอนเสิร์ต ทั้งช่วงคอนเสิร์ตทั้งช่วงอุ๋งอิงอีกรีบเข้ากลุ่มได้เลยครับพร้อมกับศิลปินรับเชิญอีกโอ้โหงานนี้สุดคุ้มสอดแจ้งแทบทุกขึ้นเลยครับซื้อบัตรจองตั๋วได้ที่สาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจอย่าลืมเข้ากลุ่มครับ999 บาทเหมาไปเลยครับ
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆ เรื่องราวดีๆ ทางช่องเสี่ยบี้ ท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆ ด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ